แด่พระคุณเจ้านะครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันกำหนดทอดมหากฐินของพี่น้อง ชาวบ้านหวานไฟ นะครับในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของ พระคุณเจ้า นะครับ ออกบิณฑบาต นะครับเพื่อโปรด สาธารณชนที่เดินทาง มาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ
เอานี่คือ ผี กำคืน ฝืนไปนั่งล่ำฝืนไปเนี่ย <laughs> นั่งล่ำวอนฝืนอยู่ แต่มึงนั่งล่ำมันตามวอนมื่นก็มี ไอ้หมู่ใดมาใหม่ๆสามหนึ่งเลย เดาอีหลีเนาะ น้องตานั่งล่ำยังตาบอลมื่นอยู่ว่าบอลฝืนนั่งล่ำ
ครับ ก็หลังจากที่พระคุณเจ้านะครับได้ออกบิณฑบาตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับทางพระคุณเจ้าก็จะได้ ฉันภัตตาหารเช้าเอ๊ะ
<laughs>
นะครับหลังจากนั้นก็เวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที นะครับเราก็จะเข้าสู่ขบวนแห่มหากฐินรอบอุโบสถ อ่าแต่ก็อาจจะ เวลาก็อาจจะเลทไปนะครับตามความเหมาะสม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่ความพร้อม สำหรับพิธีขบวนแห่ มหากฐินรอบอุโบสถนะครับก็จะมีกิจกรรม ประกอบด้วย ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะครับวันนี้ประธานฝ่ายฆราวาสเราได้รับความกรุณานะครับจากคุณแม่พัฒนาชนีพรลีลา นะครับ
ย้อนแสง
ท่านเป็นผู้ อุปถัมภ์วัดป่าหวานไฟของเรา
ย้อนแสงย้อนแสง
มาตลอดช่วงระยะเวลานะครับท่านก็เดินทางมาถึงเมื่อวานนี้นะครับในช่วงตอนบ่าย เมื่อมาถึงแล้วท่านก็ได้ประกอบอาหารที่จะเลี้ยง นะครับ ถวายพระคุณเจ้า นะครับจำนวน ทั้งหมดที่มา ร่วมประกอบพิธีเนื่องในงานมหากฐิน ของวัดป่าหวานไฟของเราในวันนี้ นะครับหลังจากนั้นมัคคนายกนะครับก็จะได้ เป็นผู้กล่าวนำทางพระพุทธศาสนา นะครับ
ทางนี้มันย้อนแสงอาจารย์
เสร็จแล้ว
มันย้อนแสงมันเลยผมงาม
ก็จะเป็นการกล่าวชุมนุมเทวดา นะครับ กล่าวชุมนุมเทวดากล่าวชุมนุมเทวดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เริ่ม จัดตั้งขบวน นะครับจัดตั้งขบวนแห่ รอบ อุโบสถ นะครับเป็นลำดับต่อไป ซึ่งเราได้จัดวางแผนนะครับที่จะ ตั้งขบวนเพื่อให้รู้ความสวยงามนะครับเป็น จำนวนสามชุด
มา เอาดึงแล้วดึงแล้ว
นะครับสามชุดใหญ่ๆนะครับเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงแล้วก็เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ดึงแล้วดึงแล้วบาดนี ดึงแล้วเบิ่งเนี่ย ดึงแล้วไปเอาใส่เด้อ ใส่เออดึงแล้ว นั่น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 
ในชุดแรกนะครับในชุดแรกนั้นก็จะเป็นชุดของ
นั่นนั่น
ในส่วนของธง นะครับบริวารของกองมหากฐิน นะครับดาบไม้กวาด นำหน้า นะครับอันนี้ก็ไม่ได้กำหนดระบุว่าท่านใดนะครับถ้าหากว่า พี่น้องชาวบ้านหวานไฟของเราก็คงจะจะทราบนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับในการเดินขบวนแห่ในส่วนของ ฉลององค์มหากฐินในครั้งนี้นะครับ ในชุดที่สองนะครับในชุดที่สองก็จะเป็นชุด ผ้าไตรหลัก นะครับชุดผ้าไตรหลัก ซึ่งประกอบด้วย นะครับผ้าไตรเอก นะครับผ้าไตรเอกในวันนี้ก็ อาจจะเป็นของคุณแม่วัฒนาชนินทรดีลานะครับ ประธานบริษัท เซลคอน นะครับตลอดทั้งก็จะเป็นของคุณแม่ อนงพัฒน์ นะครับคุณแม่อนงพัฒน์ อุดมวีระวัฒนะนะครับ หรือว่าคุณแม่แป้งเนาะ นะครับ นะครับผ้าไตรผืนที่สาม
ไม่เก่งแต่ว่าไม่เก่งแต่ว่า
นะครับผืนที่สามที่สี่ก็คือของคุณวัฒนา ก็ คุณแสงจันทร์คุณศักดิ์ นะครับ คุณวัฒนาคุณแสงจันทร์
เพิ่นไปดึงเอาเงินได้สองสามใบมาเลย เพิ่นไปดึงเอาเงินอยู่ในสองสามใบน้ำบ่ขึ้นมาแล้วบ่ขึ้นเยี่ยมมาให้เลย
ผ้าไตร ผืนที่ห้าที่หก ของคุณแม่บุญผา